ไปขยับหน่อยพี่พี่ขยับหน่อย
เอาผู้ชายยืนสองคน
ขยับหน่อย
ผู้ชายยืน สองคนยืนเลย
ยืนตรงกลางเลยยืนตรงกลางเลย กี่คนแล้วกี่คนแล้ว
ไม่เขาขยับเขาไปขยับกันแล้วพี่อัน
หาพัดที่ยายหน่อย
โอเคครับการจับกุมของสุทธิสารเราได้ข้อมูลเบาะแสอะไรยังไงบ้างครับการจับบ่อนในครั้งนี้ครับ
คือจริงๆทางสน.สุทธิสารนะฝ่ายสืบสวนเนี่ยก็ จริงๆเรามีข้อมูลมาเบื้องต้นแล้วครับว่ากลุ่มเนี้ยจะมีการ หมุนเล่นเล่นกันเป็นสามวันสามวันสี่วันแล้วก็จะเปลี่ยนที่นะครับซึ่งเราเนี่ยก็เกาะติดตามมาอยู่หลายวันแล้วนะครับมันก็คาดกัน จนวันนี้ก็ตามมาก็ได้ข้อมูลนะครับตั้งแต่ช่วงเย็นแล้วนะครับพอได้ข้อมูลสายสืบแล้วก็เฝ้า เฝ้าจนก็มั่นใจแล้ว ว่ามีการลักลอบเล่นการพนันแน่นอนครับก็เลยนำกำลังเข้าจับกุมครับ
ภายในตอนที่ตำรวจเข้ามาเราพบรูปแบบเป็นยังไงบ้างครับการเล่นข้างใน
ก็ เล่นกันหลายวงนะครับ เต็มหลายวงแล้วก็อุปกรณ์การเล่นก็ทั้งไพ่ทั้งตัวบอกสัญลักษณ์ number นะครับเงิน อุปกรณ์ก็อยู่ครบหมดนะครับห้องด้านในแบ่งเป็นหลายโต๊ะนะครับ
ครับอันนี้ลักษณะเป็นบ่อนวิ่งไหมฮะที่วิ่งเข้ามาในพื้นที่หรือว่ามาจากพื้นที่ไหนยังไงเราพอทราบไหม
คือตอนนี้กำลังตรวจสอบอยู่ครับว่าว่ามาจากพื้นที่ไหนแต่เป็นบ่อนวิ่งแน่ครับนะครับเพราะว่า ดูลักษณะคนก็ไม่ใช่คนพื้นที่นะครับที่นี่ครับวันนี้ก็ทั้งหมดยี่สิบคนนะครับก็ถือว่าเป็นจำนวนที่ เยอะพอสมควรครับ
ครับ ตอนนี้เจอของกลางเป็นอะไรบ้างครับ
ก็ของกลางก็ มีไพ่ มีอุปกรณ์มีเงินนะครับมีเงินอยู่หมื่นกว่าบาทนะครับ
เขาเล่นลักษณะไหนครับไพ่ป๊อกหรือว่า
ก็เป็นไพ่ป๊อกเด้งนะครับแล้วก็มี คือเพิ่งจะเล่นนะครับเพิ่งจะเล่นแล้วมาจับแต่เท่าที่สืบทราบมาที่เราตามมาเนี่ยก็มีการเปลี่ยนเป็นหลายๆแบบนะครับ เปลี่ยนเป็นหลายๆแบบ
ครับมีใครแสดงตนเป็นเจ้าบ้านหรือว่าเป็นเจ้าของวงนี้บ้างไหมครับ
ตอนนี้มีมีคนแสดงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวไปที่โรงพัก พอดีมันกำลังชุลมุนมันเยอะ
ครับหลังจากนี้จะดำเนินคดีในรูปแบบไหนยังไงบ้างครับ
ก็ตั้งแต่ เจ้าของบ้านนะครับนะครับแล้วก็ผู้รับเป็นเจ้าบ้านนะครับรับเป็นเจ้ามือก็ ดำเนินคดี การลักลอบเล่นการพนัน
โอเคครับ
ก่อนเดี๋ยวไปสอบให้กันนะ ไปเปิดเลยเปิด เลยกำลังขึ้นรถรถตรงนะ
ในกล่องมีแต่ถุงสีนะ ถ่ายไว้เลยก็ได้ ในกล่องมีแปด ถ่าย เรียกทรัพย์เรียกทรัพย์
ที่ไหนขัง ตายเลยผม ดีตายเลย นี่ในวันเสาร์นะผมวันธรรมดา เรียกเรียกพี่จูดี้มาช่วยบอกพี่เรียกเรียกมาช่วย เออเออรอเลยยี่สิบคนเต็ม
คนไม่มีบัตรประชาชน ยี่สิบ สอง หมายเลขอะไร สิบแปดสิบแปด
พี่พี่พี่ว่าเนี่ย
เลขอะไรไม่มีบัตรครับไม่มีบัตร ไม่มีผู้หญิง สองสิบเอ็ดยี่สิบแปดยี่สิบสี่คนไม่มีบัตรใช่ไหมครับ
คนเอานะคนเอามารวมเลยว่าเอารวมกลางเลยคนเลยนะ เอามา กระจายรวมเลย
กองยืนหน้ามาพวกนี้ไปยืนตรงนั้น
โอเคพี่